พึ่งใครแล้ว ก็หวังแต่พึ่งช่อง 13 สยามไทยที่เป็นทีวีเล็กๆก็ถูกดูถูกดูแคลนมาโดยตลอด
ครับ
หาว่ามีคนดูไม่เกิน10คนมั่งถ้าเกินเป็นหมาดู
ครับ
ก็เท่ากับว่าดูถูกพี่น้องประชาชนว่าที่ดูอยู่เนี่ยเป็นหมานะครับอันนี้มันเกิดการเจ็บใจก็ ไม่น่าจะดูแคลนกันถึงขนาดนี้
ครับ
พี่น้องชาวระยองก็ ไม่รู้จะไปพึ่งใคร วันนี้ท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ ลงมาช่วย ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีของชาวระยองเป็นกำลังใจให้ชาวระยองนะครับก็จะมี พี่น้องชาวระยองที่เดินทางกลับไปแล้วพอทราบว่าท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ป่วยหันรถกลับมาใหม่จะมาออกด้วยกันเนี่ยครับ
ครับ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรตอนนี้จะเตรียมการไว้ให้พร้อมเพราะว่า ดำเนินการมาแยะแล้วนะครับ
ครับ
ก็มาถึงจุดที่ว่า เราเนี่ยอับอายมาก เพราะข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมนี้ต้องบอกว่าชั่วชาติ
ครับ
ชั่วช้าไม่รู้เอาคำไหนมาพูด ที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
โรงงานนรกนี้ไม่ได้แปลว่าข้าราชการอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องและสนับสนุนอันนี้ ท่านดูสิครับ คนระดับอธิบดีกล่าวอ้าง ว่าจางอี้หมิงจางอี้หมิงเนี่ยเท่า
ตอนที่บอกเนี่ยบอกว่าเป็นทูตเลยนะครับ
เป็นทูตครับ
ซึ่งในความเป็นจริงวันนี้เริ่มไม่ค่อยยอมรับว่าคือใครครับ
ครับ จางอี้หมิงเนี่ยเท่าที่ผมไปดูจากทำเนียบ
ครับ
ก็คือ รองทูตรองเลยนะครับ
เป็นรองครับ
รองจะมี4คน
ครับ
จะมีฝ่ายการเมืองฝ่ายพาณิชย์ฝ่ายอะไรเนี่ยครับก็จางอี้หมิงเป็นรองฝ่ายการเมือง
ครับ
ต้องรู้การเมืองดีแต่วันนี้ท่านเอกอัครราชทูต ไม่บอกตำแหน่งที่แท้จริงเพราะว่า
ไม่รับรอง
ก็แล้วแต่ท่านแต่ว่าท่านยอมรับว่ามีจริงคือจางอี้หมิงและ ท่านก็ไม่เชื่อ ว่าจางอี้หมิงจะพูดอย่างนั้น
ครับ
และก็ไม่เชื่อ ว่าจางอี้หมิงจะบีบบังคับ ก็แปลว่าท่านบอกว่า อธิบดีกรมโรงงาน โกหกภาษาชาวบ้านก็บอกเต้าเอาเอง
ครับ ครับ
ก็ ไม่ใช่หน้าที่ของเราเมื่อท่านบอกพูดหรือไม่พูด เรามีแถบเสียง และมีพี่น้องประชาชนชาวระยองอยู่ตอนนั้นด้วย
ครับ
12 ท่าน คนอย่างท่านอธิบดีถ้าโกหก ก็ต้องพังแน่ อย่าลืมนะครับ เราร้องปปช.ด้วย
ครับ
ท่านก็ต้องไปแก้เอาการที่ท่านกล่าวอ้าง แล้วทูตเขาบอกเขาไม่ได้พูดก็แปลว่าข่าวลือที่บอกว่าเงินหล่น40 ล้านเช้าวันที่28มันก็จริงเลย
ครับ
เห็นไหมครับก็เข้าไปแต่ตรงนี้ ไม่ใช่หน้าที่ของผมกับท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์
ครับ
จะไปเอาหลักฐานมาคือท่านทูตอยากได้ลึกกว่านี้ว่ามีใครได้ยินไหมอะไรต่ออะไรไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วหน้าที่ของเราเนี่ยแค่แถบบันทึกเสียงท่านไปหากันเอาเอง
ครับ
วันนี้เราก็อับอายขายหน้าไม่รู้เท่าไหร่แล้วว่า คนระดับอธิบดีที่ถือว่าเป็นข้าราชการประจำสูงสุดของประเทศ ปลัดกระทรวงใช่สูงกว่าแต่ว่า
อธิบดีเป็นผู้ทำหน้าที่แทนปลัด
ทั้งหมด
ครับ
แค่กรมตำรวจอย่างอธิบดีกรมตำรวจเลยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คืออธิบดีกรมตำรวจนั่นเอง
ครับ เก่าครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอธิบดีเนี่ยยิ่งใหญ่นะครับเป็นคนดูแลข้าราชการประจำทั้งหมดโดนย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงลมจะใส่เห็นไหมครับ
ครับ
ก็ เป็นจุดที่ให้พี่น้องเห็นว่าฝ่ายจีนเนี่ยที่เขายัง ปกป้องเนี่ยเขาก็ออกในลูกทำนองที่ว่าไม่เชื่อ
แสดงว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าพอท่าทีที่ ท่านได้เรียนกับท่านทูตมันมีประเด็นที่แจ่มชัดว่าถ้าเกิดอุปทูตฝ่ายการเมืองทำอย่างนี้จริงเนี่ย มันก็ผิดวินัยร้ายแรงในการที่ไปแทรกแซงกิจการภายในซึ่งเป็นข้อบัญญัติใหญ่ของทางจีนเขาด้วยว่าไปอยู่ประเทศไหนไปแทรกแซงไม่ได้เขาก็เลยระมัดระวังแล้วไม่กล้ายอมรับเป็นไปได้ไหมครับประเด็นนี้
เป็นไปได้ครับเพราะว่าผมเคยเป็นหัวหน้าทูต
ครับ
ผมทราบดีเลยว่าการแทรกแซงกิจการภายในเนี่ยจะถูกประณามโดยทั่วโลกเลย
ครับ
ห้ามไปแทรกแซงกิจการภายในมิฉะนั้นประเทศเล็กก็อยู่ไม่ได้ดิครับ
ครับ
ท่านใหญ่กว่าท่านก็แทรกแซงเขาหมดก็ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นว่าท่านทูตท่านช่วย ลูกน้องของท่าน
ครับ
ตามที่ท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์รู้สึกผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับไม่เป็นไร เราเป็นแต่เพียงนำเสนอ แต่จุด ที่น่ากลัว คือท่านทูตเนี่ยบอกว่าโรงงานได้รับการก่อสร้างโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
แล้วก็อ้างถึงหนังสือไม่ว่าจะเป็นจาก ปลัดกระทรวงจากผู้ว่าว่าให้สร้างได้และ สุทธิอัจฉาสัย
ตัวแทนภาคเอกชนที่เรียกว่า NGO ครับ
ผมว่าคุณสุทธิถ้าคุณเดือดร้อนแน่แล้วล่ะครับเพราะว่าคุณเป็นตัวแทนภาคเอกชนมาร่วมกับพี่น้องชาวระยองและเป็นคนชวนผมเข้าไปเอง
ครับ
แต่อ่านผมผิด คิดว่าผมคงมาแล้วคงเลิกแต่ผมไม่เลิกเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน
ครับ
เราจะต้องเข้าไปดูในฐานะ เป็นที่พึ่งเล็กๆของพี่น้องเขาเอ่ยชื่อท่านเลยและท่านสนับสนุนแต่ท่านมาเล่นละครต่อต้านกับพวกเรา
ครับ
มิน่า ทางนายสุภาพขี้กระจาย
ครับ
ไม่ใช่คลี่นะครับขี้กระจายถึงได้ออกมาเอ่ยชื่อคุณสุทธิ ว่าคุณสุทธิก็มาแล้วอะไรก็มาแล้วอันนี้คุณสุทธิเหนื่อยนะครับ การที่ท่านตีสองหน้าแล้วโดนฉีกหน้ากากเนี่ย ผมว่าท่านจะอยู่ในสังคมในความเป็นมนุษย์ลำบาก
เพราะว่านี่เกิดขึ้นโดยท่านทูตหรือคณะทูตจีนเป็นผู้เอ่ยอ้างชื่อ
ครับ
ของคุณสุทธิขึ้นมาว่าเป็น
ครับ
NGO ที่ให้การยอมรับการลงทุนคราวนี้
และอ่านหนังสือให้ดูด้วย
ครับ
หยิบหนังสืออ่านให้ดู ท่านได้เลิกอย่าถามผมนะว่าบันทึกเสียงไว้ไหม
ครับ
ไม่ละครับหลักการทูตผมเป็นหัวหน้าทูตเก่า แค่คำพูดของผม และท่าน รัฐมนตรีชัยวัฒน์
ครับ
ก็เชื่อถือได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับคนอย่างผมผมคงไม่ไปทำอะไรคนอย่างท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ถือศีลกินเจแล้ว คงไม่ทำในสิ่งเหล่านี้
ครับ
ก็ความเชื่อถือเป็นหลักนะครับไม่ต้องมาละ คนอย่างผมไม่ต้องมีสัญญาคำพูดของผม
ครับ
ผมทำตลอดท่านได้เลิกก็จะทราบมาในอดีต
ครับ
ผมไม่เคยต้องมีสัญญากับใครเป็นแต่เพียงมาบอกว่าทำผมทำแล้วผมยึดถือเลย นะครับ
นั่นคือสัจจะที่สำคัญในการที่จะต้องเปิดเผยความจริงว่าสัจธรรมแห่งความจริงมันต้องมีอยู่
ครับ
และขณะเดียวกันที่มีการกล่าวอ้างโดยกระทรวงอุตสาหกรรมในเรื่องที่อดีตอธิบดีกรมโรงงานได้พูดว่า แม้แต่เอกชนก็ไม่ขัดข้องก็แสดงว่า รายชื่อที่ท่านทูตพูดวันนี้ ที่เราเคยสงสัยว่าเอกชนที่ไม่ขัดข้องคือใครรายชื่อวันนี้ก็เปิดออกมาแล้ว
ครับคุณสุทธิเหนื่อยครับ
และประชาชนที่ไปสนับสนุนก็ต้องมาตั้งข้อสังเกตกันว่าตกลงเป็นประชาชนกลุ่มไหนใช่ไหม
ใช่ครับ ท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์อมยิ้มเลย
ครับ
หลังจากที่ท่านทูตท่านไล่ท่านก็ปล่อยให้ท่านทูตไล่ไปเรื่อย
เปิดเอกสารมาทีละเรื่องทีละเรื่องครับ
ทุกอย่างอนุมัติอนุมัติผู้ว่าอนุมัติ
ครับ ครับ
จนจบ ท่านก็บอกว่า แล้วทำไมจะลงทุนไม่ได้และทำไมจะไปต่อต้านผมบอก
ครับ ครับ
ท่านไม่ได้อ่านหนังสือ ที่ผมไปยื่นให้เมื่อ2 เดือนที่แล้ว
ครับ
มีคำสั่ง ระงับการก่อสร้างจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองชื่อธวัชชัย
ครับ
แล้วก็โดนย้ายไปเพราะตอนแรกไม่ยอมระงับผมเลยเดินเข้าตีเข่า
ครับ
ก็ต้องออกหนังสือระงับแล้วก็ถูกย้ายไปในที่สุด
ครับ
ไปเป็นผู้ว่าลำปาง และ ผมถามว่า ทำไมปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคุณวิทูลต้องออกหนังสือระงับการก่อสร้างเมื่อตอนที่พ่อแม่พี่น้องชาวระยองมาประท้วง
ไปแสดงตัวเบื้องต้นครับ
ใช่ ผมถามว่าถ้าโรงงานท่านถูกเนี่ย ถามว่าทำไมล่ะ ท่านก็นิ่งอึ้งเลยท่านบอกท่านไม่รู้ข้อมูลเหล่านี้เลย ผมบอกท่านครับ ผมส่งถึงท่านเมื่อ3 เดือนที่แล้ว
ครับ
ท่านไม่ได้อ่านเลยนี่ ท่านก็ถามผมกลับ
ครับ
ว่าแล้วทำไมปลัดกระทรวงไม่แจ้งให้ท่านทราบและทำไมผู้ว่าไม่แจ้งให้ท่านทราบ ผมก็ตอบว่าอันนี้ผมตอบแทนทั้งสองท่านไม่ได้ผมไม่รู้ระบบของผู้ว่าและไม่รู้ระบบของกระทรวงอุตสาหกรรม อันนี้ผมไม่รู้แต่ในฐานะ พี่น้องประชาชนที่มีเชื้อสายจีน เป็นห่วงคนจีน แต่ขณะเดียวกัน ผมก็ต้อง ห่วงพี่น้องคนไทยของผมด้วย
ครับ
จึงนำเสนอท่านและท่านไม่ได้อ่านท่านก็เงียบไประยะหนึ่ง ผมเสริม
ครับ
ผมบอกถามว่าถ้าโรงงานท่านถูกต้องตามกฎหมายตามที่ท่านอ้างเนี่ย ผมถามว่าทำไมถูกตำรวจบุกจับกว่า6 ครั้ง
ครับ
แล้วไล่จับพนักงานชาวจีน ยังกับหมูยังกับหมา
อืม
ผมใช้คำพูดนี้เลย
ครับ
ผมแนบซีดีไปให้ท่านแล้ว ผมไม่ชอบเลย ว่าคนจีน ของท่านเนี่ยวิ่งหนียังกับหมูยังกับหมาตำรวจไล่ตะครุบอุตลุดหมดเลยยังกับไล่ตะครุบ
อะไรสักตัวหนึ่งครับ
จับหมาอย่างเนี้ยเนี่ย
ครับ
ผมบอกผมไม่ชอบเลยแล้วถามว่าถ้าถูก ท่านไม่ร้องเรียนประเทศไทยตายเหรอ นี่ไม่นับแรงงานของประเทศเพื่อนบ้านอีกหลายร้อยคน เพราะโรงงานนี้ใช้แรงงานเพื่อนบ้านประมาณ400คน
ครับ
พอเร่งทั้งวันทั้งคืนและก็มีแรงงานจีนประมาณ200คน
ซึ่งเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
ก็ไม่ผิดกฎหมายตำรวจจะจับได้ไงผมถาม
ครับ
แล้วก็ทราบไหมว่าทำไมถึงปล่อย
ครับ
ผมก็บอกว่ามีอดีตรัฐมนตรีเมืองไทยไปจัดการให้ ผมถามท่านท่านไปไม่เป็น ผมไม่มีเอกสารเลยแต่ทุกอย่างอยู่ในหัวสมองหมดไปไม่เป็นครับ ไปไม่เป็นก็เลยต้องมาถึงข้อ ตกลงกันว่า และจะเอาอยัางไง
ครับ
บอกผมนี่อับอาย เพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมก็พูดอย่างหนึ่งว่า ใบอนุญาตออกแล้ว และผ่านคณะกรรมการแล้วโดยอดีตอธิบดีกรมโรงงาน
ครับ
ปลัดกระทรวง กับอิตาสุภาพมาพูดทีหลังว่ายังไม่ได้ออก ถ้าออกก็เป็นโมฆะ
ครับ
ยังไม่ได้ออกกับถ้าออกเป็นโมฆะถามนายสุภาพขี้กระจายอดีต พิธีกรเก่าเนชั่นเนี่ย
ครับ
ว่าท่านพูดอย่างนี้ สมควรเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกินภาษีไหม กินภาษีไหมท่านเป็นระดับผู้ช่วยอธิบดีผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านต้องฟันธงมาเลยว่าเซ็นหรือยังไม่ได้เซ็น
ต้องชัดเจนตรงนี้ไปเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องให้ประชาชนไปนั่งเดาแล้วเอาตกลงว่าเซ็นหรือไม่เซ็นประชาชนก็ต้องเสียเวลาไปนั่งเดาอีกใช่ไหมครับ
ก็ต้องไปหาเอาอีกก็ถามว่าเป็นทำไม
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนเขาลงมาเขาถามผมว่าไงรู้ไหมครับ
ครับ
เขาบอกสุภาพเนี่ย ควายหรือเปล่าผมบอกผมไม่รู้ไปถามเอาแต่ก็นั่งดูพูดภาษาคนได้นี่ไม่ใช่ควาย แล้วทำไมว่าเขาควายอ่ะบอกนี่เขาดูถูกพวกผมเป็นควาย
ครับ
เพราะว่าตอบอย่างนี้ได้ยังไง ถึงขั้นลุกขึ้นกันเลยเห็นไหมครับว่าเราก็อับอายเต็มที่แล้วและ สัญญากับเราว่าไปตรวจเมื่อไหร่ก็ไปได้ เราก็บอกเอาอย่างนี้ท่านไปเมื่อไหร่ท่านแจ้งเรา ก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วมีการไปแต่ไม่แจ้งเรา
ครับ ครับ คนไปรู้สึกจะชื่อพุทธิกรวิชัยดิษฐ์หัวหน้าฝ่ายโรงงานอุตสาหกรรม ไปตอน 11:30 น
นี่แหละครับ
ไปแล้วไม่ยอมแจ้งประชาชนและเวลาเข้าไปแล้วประชาชนรู้ทันก็ไปดักอยู่เพราะบังเอิญช่วงที่ท่านเข้าไปก็เลยได้สอบถาม พี่น้องชาวจังหวัดระยองว่าผู้ที่เข้าไปตามรายการที่มีการพูดเอาไว้เมื่อวันจันทร์ได้ไปหรือไม่ก็แจ้งว่า ท่านถ้าผิดช่วยโต้แย้งด้วยนะครับท่านหัวหน้าฝ่ายโรงงานอุตสาหกรรมพุทธิกรวิชัยดิษฐ์ท่านเข้าไปกับคนขับรถ2 คน แต่ตอนออกมาให้คนขับรถขับออกมาเฉพาะคนขับรถ แต่ว่าท่านออกช่องไหนไม่รู้
ใช่ครับ
ถ้าโดยนักกฎหมายเนี่ยจะมีภาษาหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้กันว่าอะไรก็ตามที่ไม่สุจริตเนี่ยเขาเรียกทางหมารอด
ถูกต้องครับ
นี่เราก็ไม่เข้าใจว่าในการไปตรวจคราวนี้ที่มีการตกลงไว้กับอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรม วันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมเองก็มีลักษณะที่ไม่อาจไว้วางใจได้ใช่ไหมครับ
จะไว้วางใจได้อย่างไรครับ บอกมีคำสั่งระงับ
ครับ
ก็ไม่ระงับ ก็ไม่ไปตรวจท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์สินสุวงศ์บอกนายสุภาพขี้กระจายว่าทำไมคุณไม่ประสานกับกรมตำรวจ
ครับ
เรียกไป ดำเนินการ สุภาพขี้กระจายไม่ตอบขอไปขี้ต่อ
ครับ
เห็นไหมครับและข้อสำคัญที่สุด วันที่คุณพุทธิกรเนี่ย
ครับ
ชื่อเล่นเขาว่านายเต็มเนี่ย ไปตอน 11 โมงเนี่ย
ครับ
ทางกระทรวง ไปจากกรุงเทพเลย
เป็นส่วนกลาง
เป็นส่วนกลาง
ครับไม่ใช่อุตสาหกรรมจังหวัด
และ พุทธิกรเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายโรงงานเนี่ยคุมโรงงานโดยตรงเป็นคนพาเข้าไป
ครับ ครับ
ไม่มีใครแจ้งเราหรอกครับแต่สาย ผมถึงเรียนว่าข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ดีมีนะครับ
ครับ
ที่ดีมีนะครับเพราะว่าสายที่แจ้งผมมาว่าเขากำลังจะไปแล้วเมื่อตอนเช้า
ครับ
ผมก็สั่งให้ช่อง 13 ไปตั้งแต่ 9 โมงพี่น้องก็ไปตั้งแต่ 9 โมง กลัวว่ามันเข้าไปก่อน
ครับ
ก็ปรากฏไปถึง 11 โมง
ก็ไปดักทัน
ช่างภาพเราก็ขึ้นรถคุณ
ครับ
พุทธิกรไปด้วย
ครับ
ช่างภาพเราก็พ่อไข่นี่แหละพ่อไข่รูปรอนี่แหละนั่งไปด้วยได้ยินเสียงในที่เราถ่ายมาเลย
ในวิดีโอครับ พอถึง
นายพุทธิพรเป็นคนไล่ช่างภาพเราลง
ครับ
ว่าเข้าไม่ได้ ผมรับผิดชอบไม่ไหวตกลงคุณพุทธิกรเนี่ยคุณเป็น หัวหน้าฝ่ายโรงงานอุตสาหกรรมหรือคุณเป็นพนักงานของ ไทยเจเนอรัลไนท์แอนด์โค้ก
ครับ
เห็นไหมครับ ท่านดูสิครับความเป็นข้าราชการ อยู่ตรงไหนเนี่ย
หมดศักดิ์ศรีครับ
ไล่ลง แล้วบอกผมรับผิดชอบไม่ไหวคือโรงงานเป็นพ่อท่านหรือยังไงชาวบ้านเขาถามเท่านี้ยังไม่พอนะครับ เมื่อไม่ให้พี่น้องเข้าเดือดร้อนถึงผมอีกทีครับ
ครับ
ผมก็ โทรศัพท์ไปหาปลัดกระทรวงด้วยตัวเอง
ครับ
ในฐานะที่
คุยกันมาแล้วหลายครั้งครับ
อายุมากกว่ารุ่นใหญ่กว่าก็บอกว่าเนี่ยเกิดเหตุ
ครับ